จ่าพงกำลังห้าวนะครับจ่าพงกำลังห้าวเดี๋ยวเรามาดูกัน หว่านลงครั้งนี้ จะเป็นยังไง อือ ดิ้นในมือไหมดิ้นในมือไหม โอ้ ดิ้นรอดูนะครับรอดูนะครับ จ่าพงนี่เขา เซียนหว่านไม่รู้ กำลังจะดึงขึ้นได้เปล่า
ประมาณสองตัว
เออนี่ข้างนอกข้างนอก
ฮะ อือ
งามอยู่น่ะ
โอ้สวยสวย สวย สวย โอ้ตัวพอดีได้อยู่ ได้ตัวเล็กสองตัวก็ปล่อยเอาตัวใหญ่ไปเรา รุ่นนี้แหละกินกำลัง
เออมันไปค่ายหมู่นั่นเด้อ
เออ
มันไปไวเนาะ
รุ่นนี้กำลังกินอร่อยนะครับผม มาครับ ปลาเทโพนะครับผม เทโพ ตัวเล็กเราก็ปล่อย ตัวใหญ่เราก็เอา ปึ๊บ ติดประมาณเจ็ดแปดตัว พอดีแหมันติดอันนี้ไงเนาะแหมันติดไม้เนาะ
ได้ถูก
แหมันติดไม้ ใส่ถุงครับ ไหนถุงโอ้ โอเค ใส่ถุงนะครับผม
โอ้โอ้ถุงกับมีอันนี้อีกวันนี้
โอ้ โอ้ถุงกับมีอันนี้
ถุงอันนี้ซ้ำแนวคู่
เออ นะครับ นี่รอบแรกนะครับผมนี่รอบแรก เดี๋ยวเราก็ปลดปลาก่อนนะครับรอลุ้นเกียรติศักดิ์เอาขึ้นยัง โอ้เกียรติศักดิ์ยัง ลุ้นเกียรติศักดิ์ถูกไหม นี่นี่นี่ไปดูก่อนนะครับ ไปดูเกียรติศักดิ์ก่อน พ่อเอทวด เอา
ว่านพอถึงหมูป้าบอดเนาะ
เออ อือ ได้อยู่
โอ้ตัวใหญ่สองเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่นะครับ
อืม
อ่า
เกือบบ่ได้ เพราะมันบ่บอดพอโตเนาะ
เอออุ้ยนี่เห็ดอะไร
เอ็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อนะครับ
เอ็ดขั้นผิดบ่
ปลดปลาก่อนนะครับอุ้ย เห็ดเพาะเกิดเพียบเลย เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับผม เอาหา
นี่ไง
เอาไปต้มยำ
อืม น่าเปลี่ยนแล้ว
ต้มยำต้มยำน้ำใส จ่าพงก็ปลดนะครับผม
เห็นตัวนี้มันออกแล้วเด้อนะ
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
ปล่อยก็ปล่อยเด้อนะ
ตัวนี้ปลาอยู่ข้างนอก ปล่อยไปนะครับ ตัวตัวไม่ใหญ่ อึ๊บ
ตัวนี้ปล่อยบ่
ท้องแตกแล้วมั้ง เออตัวนั้นหน่อย นี่ตัวนี้เอาอยู่ ตัวนี้ก็โอเคอยู่
เอาอยู่เดี๋ยวปล่อยไปมันบ่ได้กินเลย
แต่ปลาไม่ปลาอย่างนี้มันไม่ออกหรอก
เอาตัวนี้เด้
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม
เอาเลยเด้
ปลดปลาก่อนครับ